แต่แต่ถ้าถ้าพี่ถามตรงนี้อยู่มองต้องเลยนะแต่แถ้าถ้าไหมอ่ะเจมีได้โพสต์ข่าวมาร่วมงานในพิบันทาย2ธันวาคม23วันนี้เนาะเป็นใครบ้างครับครับครับผมวันนี้เราก็มาเป็นตัวแทนมันเป็นใครียกว่าอะไรมาเป็นมิสเตอร์วันทายอ่าเป็นตัวแทนส่งมอบความรักส่งมอบความสุขให้น้องๆ3ชายแดน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ช่แล้วก็จะมีกิจมันเป็นโครงการมีเลอ่อกิฟต์ให้เลือ, Gift, มลอสมายครับวันนี้จะมาทำเรียกว่าสวิสสวอปครับมาให้แฟนคลับเนี่ยแลกบุญกะตามให้เราแล้วเราก็จะเอาของให้แฟนคลับเฮ้ยวันนี้คุณทำอะไรวันนี้คุณเป็น,ปนงงผมว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากเลยครับใช่แล้วเราได้ร่วมทำบุญด้วยครับมีทั้งหมด80ผู้โชคดีครับที่จะมาแลกกับพวกเราแต่ว่าก็สามารถทำบุญกันมาได้นะครับทุกคนก็สามารถ อย่างตัวเราแฟนคลับก็จะมีตุ๊กตานำมาเพื่อจะมอบให้ด้วยพวกเราก็จะมีตุ๊กตาบรรเลกกับทุกคนด้วยน่ารักแน่นอนความพิเศษมันมีอะไรอย่งไรบ้างสำหรับตุ๊กตาที่เราจะนำมามอบให้กับแฟนคลับกลับไปเพื่อนบูรีมีใจพวกเราอยเลยนะนี่ครับก็ความพิเศษมันอยู่ตรงการเขาเรียกว่ามอบความรักมอบความรักให้แฟนคลับา ถือว่าที่ที่คุณให้ตุ๊กตาเรามาเนี่ยเราที่เราให้คุณคืนเนี่ยถือว่าคุณได้บริจาคแล้วกันใช่ได้ส่งมอบความส่งมอบความสุขให้กับคนที่อยู่จังหวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เราเป็นตุ๊กตาใหม่เลยนะใช่ไหมเป็นตุ๊กตาใหม่ใช่ครับใช่ครับให้ให้เชิญชวนหน่อยเดี๋ยวเราจะเริ่มกิจกรรมกันเนาะสำหรับวันนี้ครับเป็นพิธวันที่สิบสองพันห้าร้นะสี่สิบาก่อนเสมอครับก็เชิญชวนทุกคนมาดูนะครับเขาบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่กิจกรรมบริจาคอะไรพวกนี้ แต่ว่าเราจะมีเพลงพวกเรามาร้องให้ทุกคนฟังด้วยครับเพลงซิงเกิลใหม่เพลงอะไรครับสองเพลงเพลงอะไรเพลงรักและเพลงพูดได้ไหมที่คุณออกไปครับอ่าอยากให้ทุกคนเอ้ยอย่าอย่าคาดหวังสิครับอย่าคาดหวังครับจะทําออกมาให้ดีที่สุดครับครับสุดยอดไปเลยครับมาถึงซีรีส์ของะคู่น้องอาจารย์บรรไก่ตอนนี่ห้อทำมันแบบเข้มข้นสนุกสนานมากเลยยังไงบ้างครับนีกแบ็กก็มีมากนีกแบ็กอาจารย์บรรไก่พี่เอิร์นพี่มิก ใช่ครับก็พวกเราเล่นเป็นทาร์ตเขาแล้วก็ริมิ้งใช่แล้วก <c oughs> ็ดีเลยครับเป็นบทที่ค่อนข้างยากเลยครับกระแสตอบรับก็ดีเ<ด>นาะดีมากได้ดูหรือยังดูแล้วครับนี่ตอนนี้ EP 2นะครับอาทิตย์หน้าวันพุธกับวันพฤหัสจะเป็น EP 3<ช>กับ EP 4ครับก็ฝากทุกคนไปดูด้วยนะครับขึ้นเทรนอะไรค่อนข้างบ่อยเราได้มีไปเช็คฟีดแบ็คจากคอมเมนต์จากแฮชแท็กชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับขึ้นพจทวิสเซอร์บ่อยมากครับก็ชอบไปส่องใน เขาเรียกว่าทวิตเตอร์ครับดูสนุกดีครับก็มีถ่ายรีวิงพอเชื่อดูรีวิงพอเชื่อมาถผมชายบอลเล่นฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยมีคนแชร์มาเยอะมากอะไรที่เราอ่านแล้วมันแบบว่าทัศเราเืิ่มมาเลยมอะไร้างก็มีชมเรื่องการแสดงของพวกเราครับก็รู้สึกดีใจที่พวกเราเต็มที่แล้วแล้วก็มีคนชื่นาด้วยก็ดีใจขอบคุณครับจากนี้ฉากมันจะเข้มข้นสงสนานเพิ่มขับรถยังไงบ้างลูก ลีมีนกับฮานเนี่ยเขาเรียกว่านสนิทสนมกัน,นมากขึ้นแล้วก็จะมีความผูกพันก็จะมีความเป็นอะไรเริ่มชอบกันแล้วครับใช่ตอนตอน่ตอไป <S 2> <S 2> ก็ไม่อยากสปอยเยอะ,ะอย่าไปสปอยสิตอนนี้เรายาังทะเลาะกันอยู่เลย <S <S <อ>ไม่ก็ดูหนังด้วยกันแล้วไงแค่ดูหนังเฉยๆไ,ไม่ต้องมีการใจเย็นไม,ไม่ต้องมีกันไม่ต้องมีการในเรื่องที่เราจะชอบชอบกันแล้วใครชอบใครก่อนหรือตั้งคู่ชอบกันอยู่แล้วไม่บอกไม่บอกดีมากเราเล่นเราเล่น ก็ต้องต้องไปดูในซีรีส์ครับว่าว่าใครชอบใครก่อนบอกไม่ได้เดี๋ยวไม่สนุกแต่คุณบอกไปแล้วนะจริงๆอสารายการใครชอบผมชอบคุณก่อนอ่ะเออไปติดตามดูแล้วกันครับเออเป็นซีรีส์ซีรีส์หนึ่งที่ดีครับดีมากครับดีมากครับอยากให้ไปตำครับคุณก้องไปตำมิคุณตำฉากฉากแบบดราม่าอินซีอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีในรูปหรือว่าพูดเราไหมโอ้ยวิชัดดราม่าแน่นอนด้วยความที่เรื่องเป็น ลุแมสติกตาม่ายังมีแน่นอนอยู่แล้วทุกตัวละครครับใช่แต่รีบีจะมีเยอะกับลุงจิมใช่จะตีกับลุงจิมบ่อยครับใช่คเพื่อนใหญ่ผมก็ตีกับครอบครัวผมใช่เพราะครอบครัวผมไม่เข้าใจผมผมรอนใช่เขาว่าทะร่าเลยครับไม่เข้าใจกันตีกันไปดูไม่เป็นก็ไปตำันด้วยนะครับแต่จริงจริงจริงอร่อยโอเคอะไรก็ได้จริงจริงตีกันไปทุอะไรนะครับชีวิตจริงตีกันนะชีวิตจริงรักกัน รักการบอกรักแล้วหนึ่งใช่ครับรักดอกจึงหยอกเล่นอ่าเออราก็คือแบบต่อไปอีพีหน้าหน้าก็คือคิดแบกอะไรก็ใส่ก็แบบคนก็ตั้งตั้งตั้งตารอกันเนาะใช่เออแฟนผม็นะรักเรียนอ่ะอีพีสิบใช่เมื่อเมื่อวันศุกร์ที่แล้วอีพีสิบครับผมก็เป็นอีพีแข่งฮอตเวฟครับก็จะชนะหรือเปล่าก็ต้องตามไปดูใน EP11 พี่โอ้โหตัดได้แบบโอ้โหเครียดเลยอ่ะอยากดูแต่จบว่ามันจะแพ้หรือยังไงเลยให้โอ้โหตอนแรกคิดว่าจะมีแบบมาต่อในเอ็นเครดิตอะไรอย่างงี้แต่ไม่มีก็ดาวไปดูด้วยนะครับ EP 11สิครับและที่สำคัญครับอะไรครับเพลงพูดได้ไหมเพลงชิงกันแรกของผมออกแล้วนะครับฝากทุกคนไป EP 10นะตามกันด้วยนะไปตามกันด้วย EP 10สิบฟังเพลงรักด้วยแล้วกันครับ EP 9ปล่อยวันหนึ่งนะครับครับ เนื้อเรื่องเป็นความหมายของเพลงของอเราต่าง,ง,งนี้เลยเนื้อเรื่องเป,เป็นเพลง,งแทนคําขอบคุณครับขอบคุณตัวเจตัวตินตขอบคุณตัวพ่อแม่เอ้ะไม่ใช่ตัวพ่อแม่รอทีครับเอาใหม่5321 <laughs> <laughs> ขอบคุณตีนขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณเพื่อนๆครับที่คอยอยู่เคียงข้างที่คอยซัพพอร์ตอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเป็นเพลงที่ความหมายดีมากครับอยากให้ทุกคนใช้เป็นเขาเรียกอะไรแทนคำขอบคุณทุกคนอะไรอย่างเงี้ย MB อะไร ทำปล่อยอะไรไว้ใช่ MV ปล่อยแล้วครับตอนที่ JMTV m record ครับก็ไปฟังกันได้รีบแต่งยังไงตอนนี้เขาก็ไปสอบเข้าไปอะไรใช่เข้าไปสอบแล้วดีใจมากพูดได้ไหม MV เขาสไลด์อะไรมีเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยดีใจดีใจมากๆอย่างอย่างแฟร์ของพี่ท่านกียังของยี่ีเนาะมนจบแล้วไหมใช่ของยี่ปีแล้วยังไงบ้างทำแบบเออทำไปเร็วยังอะปลายทางแล้วปลายทางแล้วก็ฝากทุกคนขซอย ไม่เศร้าๆหรับดีใจดีใจที่จบแล้วเลยดีใจดีใจที่คนชอบชิมของเราใช่ใช่ใช่สิแล้วแล้วก็แบบดีใจมากๆเศร้าๆใจที่มันจะจบแล้วเลยไม่เป็นไรแล้วเออไม่เป็นไรโอ้เป็นไงบ้างจากจุดแบบเริ่มเริ่มต้นจนมาถึงเออมันจะจบแล้วนะเราเดินทางมานด้วยกันเดินทางกันมาเป็นช่วงเวลาที่สั้นๆครับแต่ว่ามีความหมายกันนี่อยู่เนี่แหละเอาไปทำเป็นเค้กได้นะครับผมครับเออเออมนเป ช่วงเวลานี้สั้นๆแต่ก็มีความหมายแหละเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะเป็นแค่เอเบอะไรสั้นเฮ้ยอะไรเนี่ยที่เคยเกิดอีกเกินคยกันโอ้ยฮอตสจากบางงานอีเวนต์วันนี้คือเหมือนเป็นคูชิ้นแบบห้างแตกมาเนาะคูชินเขาเปลี่ยนเขาตามแต่แบบเป็นขับพลังเขามาขับมาเยอะมากเมื่อกี้ผมผมออกมาจากลิฟต์ี่ตกใจเลยใช่แต่แต่แต่ก็ดีใจครับพี่ทุกคนให้กระแสตอบรับที่ดีมากเพราะว่าตอนนี้ก็ ซีรีส์ก็ยังออกอยู่นะครับมีแฟนมีทแล้วมีงานอีเวนต์งานโชว์ตัวอะไรเยอะเลยครับก็ขอบคุณนะครับที่ให้การสนับสนุนดีๆหลายอย่างเลยพุดที่นั่งแตกมาแพงไหมหลายคุกท่ได้ไปแบบเออเฮ้ยพุดที่แตกพูดที่แก้วแตกนะนั่งแต่งตู้ผมนั่งแตกแล้วะตีกันจนแก้วแตกเล้งก็ดีใจครับดีใจที่คนทุกคนแบบเฮ้ยได้ไง ดีใจที่คนที่ชอบแล้วก็มาร่วมง,งานของเรามาให้กำลังใจเราเต็มไปหมดเลยดีใจทุกครั้งที่เจอแฟนคลับครับมีอะไรนะอยจาอกงานทุกวันเนี่ยเราดูแลตัวเองอยูไไ่บ้างครับก็มีสกินแคร์มีอะไร <c oughs> แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอมาเขาได้มีเแตานอนหรือพักผ่อนอะไรว <c oughs> ันละเท่าไหร่มากสุดพยายามเหรอือเปล่า โอ้คนนี้ไม่เคยนอนได้ไหมแปดได้ไหมไม่นะครับแปดชั่วโมงถึงไหมต่อวันไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงแปดไน้นอนครับเพราะว่าผมทํางานมาแล้วก็เอวันผมก็อาจจะมาดูกระแสตอบรับก่อนนอนหรือว่าอาจจะทําพวกงานที่มหาลัยพวกนี้เพราะว่าผมไม่ค่อยไปมหาลัยผมทำที่บ้านเนี่ยส่วนมากก็ประมาณห้าหกั่วโมงเยอะสุดนันอนน้อยแต่นอนเนาะ น no. อนนอนนอนนอนหัวหน้าลูกไงครับผมก็กินผักครับกินผ er, ักกินเหล้าต่อกินเพื่อส uh ุขภาพจะได้ดีครับกินผักกินไข่กินโปรตีนกินให้ครบครับกินให้ครบห้าหมู่พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำกันนะครับเพื่อเอาน้ำในร่างกาสุขภาพใช่พยายามอยากอยากนอนให้เต็มอิ่มพักผ่อนให้เพียงพอนอนได้เท่า เขาจะนอนมาเยอะกว่าคนนี้คนนี้ก็จะแบบงานเยอะครับก็แค่ได้นอนตอนนี้สุขภาพเดีอยู่แล้วเขาออกกำลังกายด้วยครับกินผักเขากินอาหารเฮลตี้หุ่นท่อนอะไรยังไงต้องฟิตฟิต่นไว้ครับจะได้สุขภาพดีจะได้พร้อมใช้ตลอดเลยเป็นคนนอนยากวิธีแก้เนอนยากวิธีแก้ก็คือมันไม่มีก็คือต้องแบบผมเคยแบบนอนไม่หลับต้องนั่งสมาธิก่อนนอน ถึงจะแบบครับก็ผมว่าช่วยช่วยอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้ผมผมเป็นคนนอนยากมากผมชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรคิดนู่นนี่นั่นอยู่ในหัวสมองอะไรเป็นคนคิดมากตลอยใช่เป็นคนคิดมากครับแล้วลองแบบว่าหัวคิดมากมันจะส่งผลเรื่องแบบสภาพผิวสภาพอื่นอืไม่ไหมครับก็ก็เรื่องนอนเลยครับใช่แต่ก็ช่วงนี้ก็พยายามจะมันเหนื่อยแล้วครับพี่พอมา เจอคนเยอะๆเ,เจออะไรเยอะก็เหนื่อยแล้วพอกลับบ้านไปก็นี้เลยหลับเลยใช่ตอนสุดท้ายมีอะไรอยากจะบอกขอบคุณกับพนักงานท่หักไหนที่เอาแบบคนมาซัพพอร์ตเราตลอดแล้วก็ทุกงานเลยด้วยครับเออขอบคุณทุกคนมากนะครับช่วงนี้ก็งานเยอะหน่อยมีทุกวันเลยก็อยากไปเจอทุกคนทุกงานเลยนะครับแล้วก็ หวังว่าเราจะได้เจอที่แฟนมีของพวกเรา My School President พร้อม Night l i ฟ e on Stage มี2วันนะครับอันนี้ตอนนี้ขายบัตรหมดไปแล้วแต่ยังมีบัตรไลฟ์สตรีมมิ่งกันอยู่ก็อยากให้ทุกคนไปดูครับเพราะว่าพวกเราเต็มที่มากๆเนาะแบบผมเตรียมโชว์ผมมาผมชมให้ทุกคนดูแล้วก็ไม่ได้มีแค่โชว์ผมมีโชว์โฟร์มีโชว์วงจินตีล่าแก๊งสัมภาระพวกนี้มีเต็มไปหมดเลยครับอยากให้ทุกคนดูครับครับไปตามกันครับตามตอนนี้ยู่เม าาเาอบอกว่าคนน่ารังโอ้โหนี่เรียวทำเลยอะไรนะเกิดอะไรขึ้นผมมาก็บอกน่ารักเขาตัดผมมาเมื่อวานคะรับเป็นไงเรียวน่ารักแต่ผมว่าสั้นไปหน่อยนะแต่ก็ได้อยู่แหละเนาะน่ะนารักน่ารักว่าทำไมเราเห็นแล้วหล่อน่ารักไหมครับน่ารักตอนแรกหล่อตอนนี้น่นานรักแต่ว่าก็หล่ออยู่ขอบคุณครับเอาเอาสัก,กีสิบไหมยวซื้อขาสกีแล้วกันนะได้ครับ ปูนปลาับนปลารันท้า